ว่ากันว่าเต็งที่สุดในมวยรอบปูนเสือ แต่ว่าช่วงโหต้นๆมีเกรงเหมือนกันนะ ใช่ไหมนะครับ ดาบดำปตททองทวีสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อ่ะเอ่อวันอาทิตย์นี้เจอกับ
เจอกับปราบพิภพเอราวัณครับ
อ่าดูค่อยมวยอะไรยังไงบ้าง
ครับมวยฝีมือครับ แล้วก็มี
ตรงไหนน่ากลัวตรงไหนตรงน่ากลัว
มีหมัดซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายครับ
หมัดซ้ายศอกซ้าย
แล้วก็แข้งซ้ายครับ
แล้วก็แข้งซ้าย
ครับ
ทรงแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็
ชอบไม่เดิมๆแล้วมันมันมันแพ้ทางกันไม่หรือว่ายังไงไอ้แข้งซ้ายเนี่ย
ก็ ก็ ก็ไม่ครับ ก็ได้ได้หมด <laughs> ครับ
ได้หมดยังไงก็ได้
ครับ
แล้วทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีลูก ลูกนำมีลูกถีบมีลูกเตะขาครับ
อือฮึ
ครับ แล้วก็เข้าให้ถึงครับ เก็บแข้งซ้ายครับ
เออเก็บแข้งซ้ายได้เข้าให้ถึงเขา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 จะชอบแบบหมุนออกหมุนออกปะ
ครับ ใช่ครับ ฉากออก
ฉากออกแสดงว่าต้นๆก็ปวดหัวหน่อย
ครับ ใช่ครับ <laughs> ปวดหัวหน่อย
เอาลูกหนักเข้าไปเอาลูกเดินเข้าไป
ใช่ครับ ครับ ถ้าบี้ไม่หมดก็ <laughs> อิ่มแข้งซ้ายครับ
อืมถ้าเขาไม่หมดเราก็อิ่มแข้งซ้ายแต่ก็พยายามบังไว้ก่อนอย่าไปโดนดีที่สุด
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คำว่าตัวเต็งนี่ยังไงกดดันไหม
ก็กดดันอยู่ครับ
เออ
มีแต่ว่าเป็นตัวเต็งครับ
อืมไล่ไทม์ไลน์หน่อยในมวยรอบปูนเสือไฟแรกชนะใครครับ
ก็มีชนะเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับ
โอ้วันนั้นก็แหมเฮ้ยเนาะ
ครับเคียน
เกิดอะไรขึ้นวันนั้นน่ะท้องเสียป่ะ
ใช่ใช่ครับ เหมือนคล้ายๆโดนโดนยาหรือเปล่า
เออ คล้ายๆว่าจะโดนยาด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างวันนั้นน่ะ
ก็อ้วกทั้งวันเลยครับ
อ้วกด้วย
ใช่ครับ
อาเจียนด้วยแล้วแล้วท้องเสียด้วย
ใช่ครับ
ได้หลับไหมตอนกลางวันวันนั้นไม่ได้หลับ
ไม่หลับเลยครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนประมาณยี่สิบนาทีเราก็มีแต่
อืม
อาเจียนตลอดเลย
แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเฮียตีอาชีพเท่าไหร่
ใช่ครับ สามหมื่นครับ
สามหมื่นด้วยค่าที่กัดฟันสู้
ครับ
แล้วก็มีโควิด
ครับ
แล้วกลับมาชนะใคร
ก็โรเบิร์ตครับสมงคลการช่างครับ
ชนะโรเบิร์ตแล้วชนะใครล่าสุด
แล้วก็สลามเสือนายกเอท่าสารา
ยาวเนาะเกือบไปเหมือนกันนะ
ครับ ครับผมอืดด้วยครับวันนั้น
เออทำไมอืดล่ะ
<laughs> หายหายไปนานครับ หยุดไปนานครับสามเดือนได้ครับ
อ๋อหายไปสามเดือนเลยอืด
สามสามเดือนประมาณสามเดือนแล้วก็อีกสิบวันได้ครับประมาณ
แสดง สามเดือนกับอีกสิบวัน
ครับประมาณ
ก็เราเข้ารอบเร็วนี่ก็เลยหายไปนาน
ใช่ ครับ
พอได้ชกไฟนั้นเที่ยวนี้ก็จะอืดไม่อืดละ
ไม่ครับน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้ว
เออหลังจากชกเสร็จไฟนั้นหยุดไปกี่วัน
หยุดสี่วันนี่แหละ
ไปไหนมา
ก็อยู่นี่แหละครับเกี่ยวรักษาตัวครับ
อยู่ที่นี่แล้วก็ซ้อมต่อซ้อมมากี่วันแล้วถึงวันนี้
ครับ ครับ ก็สิบสามสิบสี่วันได้ครับ
สิบสี่วันถือว่าโอเค
โอเคครับ
พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยต่ำสุดทำได้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
เฮ้ย
ร้อยสิบครับ
จริงเหรอ อุ้ยนี่ปล่อยไปสาม
ครับ
สามสามปอนด์เลยนะ
ครับถ้า
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อะ
ห้าสิบแปดครับ ถ้ากลางคืนก็สิบหกสิบเจ็ดได้ครับ
โอ้ใหญ่ไปไหมร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ก็ใหญ่ครับ แต่ว่ามันเป็นมวยรอบไม่รู้จะทำยังไงครับ
เออ เล็กกว่าเพื่อนแต่กระดูกมวยดีกว่าเพื่อนไหม
ครับ
ต่อยมาทั้งหมดกี่ร้อยไฟ
นับไม่ได้ครับประมาณ สิบสองสิบสามปีได้ครับต่อยมวยมา
จริงเหรอสิบสองสิบสามปีแล้วเหรอตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ต่อยมาอายุ สิบปีครับ
อายุสิบปีก็ต่อยแล้วแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบครับ
ยี่สิบแล้วเหรออุ้ยหน้ายังเด็กอยู่เลยนะ
ครับ
สามร้อย
ยังไม่ถึงครับประมาณ
สองร้อย
ประมาณได้ครับ
ต้นต้นกลางกลางปลายปลาย
ครับประมาณนี้ครับ
ต้นต้นหรือว่ากลางกลางหรือว่าปลายปลาย
กลางๆนี่แหละครับ
สองร้อยกลางกลางเหรอโอ้ ไม่ธรรมดานะแล้วในมวยรอบปูนเสือที่เหลืออยู่นี่เคยเจอใครบ้าง
ไปเจอ ฟ้าสยามครับ
ฟ้าสยามกี่รอบ
สามครับ
สามรอบรอบแรก
ชนะครับ
รอบสอง
ชนะครับ
รอบสาม
แพ้ครับ
อ๋อรอบที่แพ้รอบสามนี่เมื่อกี่ปีมาละ
ห้าหกปีได้ครับห้าปีได้ครับ
ชิงกับฟ้าสยามได้ไหมมวยรอบเส้นทางไปชิงกันได้ไหม
น่าจะน่าจะได้ครับ
<laughs> น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดเหรอครับสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
สูงร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบปีใช่ไหมครับ
ครับครับผม
จากอำเภอ
เสลภูมิร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดเอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝากแฟนมวยพี่น้องชาวร้อยเอ็ดด้วยครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับวันอาทิตย์นี้เต็มที่แน่นอนครับครับผม
อ่ะก็ยังระบบปิดอยู่นะใช่ไหมครับวันอาทิตย์นี้เอาต้นๆก็เก็บแข้งซ้ายให้อยู่ทนความพลิ้วออกข้างฉากออกของเขาให้ได้
ครับ
อาวุธหนักๆใส่เข้าไป
ครับ
ปล้ำกับใครบ้าง
ก็มียอดดวงใจแล้วก็เพชรมรกตครับ
อ่ายอดดวงใจเพชรมรกต
ครับผม
อาจารย์เอสเสรภูมิบอกอะไรบ้าง
ก็มีบอกว่าอย่าอย่าประมาทเท่านั้นนะ
เออ
ระวังเก็บแข้งซ้ายให้อยู่ครับ
เก็บแข้งซ้ายให้อยู่อย่าประมาท
ครับ
พี่มนใต้บอกอะไรบ้าง
ก็มีระวังแข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้ายครับแล้วก็อย่าประมาทเหมือนกันครับ
แพ้ทางมวยซ้ายไหมครับ
ก็ ไม่ครับไม่ครับ
ที่ผ่านมามวยซ้ายเคยเจอใครบ้าง
เฟสเอราวัณครับแพ้มา
เออ
ครับ
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ครับ
เออ บอสใหญ่เฮียตีบอกอะไรบ้าง
ก็ อย่าประมาทเหมือนกันครับเก็บแข้งซ้ายให้อยู่ครับ ครับ มีจังหวะน็อกได้ก็น็อกครับ
อ่า
เฮียบอกครับ
อ่ะวินาทีทองมีได้ก็ต้องมีนะครับ วันอาทิตย์นี้เจอกันนะครับมวยไทยเจ็ดสีอัดแน่นเลยนะครับมวยรอบปูนเสือสี่คู่โดยเฉพาะดาบดำผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยรอติดตามอยู่ครับ
ดึงออกไปดิ
ใครเป็นแฟนดาบดำก็ติดตามชมติดตามเชียร์เลยนะครับผม
สี่สองไงสี่สี่เราก็ดึงสี่
โอ้อ่ายังทันละ เอายี่สิบเร็ว เดี๋ยวยี่สิบแล้วนี่เร็วมือรัดกูไหม สิบแล้วนี่สิบสอง หกเร็ว แปดเร็ว ขาอ่อน ขาอ่อนเลย อาทิตย์มาอาทิตย์ อาทิตย์เร็วเร็ว เอาดิกูไม่ยานเถอะ สองนี่ไง สี่ แปด สอง เอาดันดันดันเร็วดิดันสิบแล้วโอ้ขึ้นเลย โอ้ยโอ้ยหมดแล้วดีเลย เอาดิเอาดิหมดแล้วหมดเอาดิเดี๋ยวเลยไหลหมดแล้วเร็ว เร็วดัน ดันไปแล้วครับเร็ว เร็วดันเร็วไงเร็ว เอาดันเอา